เจ้านี่บ่
เจริญพรเจริญพร
ครับนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
อ่ะจะมา ขอสาวเล่าหรือตามลาวพัฒนากับหลวงพี่แขก ครับ อ้าวหลวงพี่แขกงวดบางหนึ่งเขาบ่เหรอ
งวดว่าขันลุยปิดประกาศเขียนเบิดย่านหลายตัวก็เลยเอาตั้งแต่ตัวเด่นไป
ครับเอาแต่ตัวเรียนไปมันบ่
อันลงอันลงเต็มอันลงเต็มสุดลงไปยังครับ
เออ เอาเต็มสุดมันก็สิหลายตัวมันขาดมันเก้ากับศูนย์กับเจ็ด ว่าค่ะมันมันโตโตเป็นตัวร่องอะนะแล้วบ่อยากลงมันมันสิ มันสิหลายตัวแต่เขาจะว่าให้
อืม ครับผม
เออ
เอาเบิ่งหน้าพ่อเพชรนำแน่นี่
เอา <laughs> เจริญพรเจริญพร
ครับครับครับกราบนมัสการครับผม
เออเจริญพรเจริญพร
เอาวันนี้ลาวพัฒนาหลวงพี่ อ่าแขกนี่ให้มีบนล่างคือเก่าบ่ครับ
แม่แล้วนั่นละที่จดที่เขียนไปแห่นั่นละมีหกแปดเด่นบนล่างเลยหกแปดเนี่ย
มีเท่านี้บ่หลวงพี่
แมนบนซี่โตล่างซี่โต
ครับผมเอาตั้งหลัก
ที่ เอ่อที่ส่งไปนั่นเขาเขาไล่ไป
ครับเขาไล่แล้วครับผม แต่ว่าผมบ่บ่บ่แน่ใจ บ่มั่นใจคือเอาเสียงจากหลวงพี่เว้ารถนะ
โอ้ย
เอาเอาเอาวิ่งวิ่งบนวิ่งบน บนล่างได้บ่หลวงพี่
บนล่างเลยสองกับหกนั่นละ
เอาของ
มีเปอร์เซ็นต์มาซ้ำกัน
ของวันที่เท่าไหร่เหรอ
วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดบ่
ยี่สิบเอ็ดครับผม
เป็นบ่
อันเศร้าเอ็ดครับ
อ๋อยี่สิบเอ่อเศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ด
<laughs>
ต้องเศร้าเศร้าหนึ่งเศร้าหนึ่ง
ครับผม อ้าวลาวพัฒนา หลวงพี่แขกไม่ใช่หลวงพี่ไทยนะครับ คือครึ่งนะครับลูกครึ่ง
อืม ลูกครึ่งลูกครึ่ง
แม่นบ่
ไม่ใช่ครึ่งสหรัฐน่าจะเป็นครึ่งแขกไทยไอ้ครึ่งแขกลาว
ครับผมบ่มันคือแขกลาวบ่หลวงพี่
แขกไทยโอ้แขกไทยแขกไทยอย่าไปเล่าเถอะ
ครับผมแขกไทย
เดี๋ยวสิได้ไปเที่ยวเร็วพอด
<laughs> อ้าว
สิได้ไปหัดแหล่อยู่เมืองลาวอยู่
ลาวพัฒนา
<laughs>
หลวงพี่อ้าว หลวงพี่ไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ
มาไอ้ปงศพพระเจ้าก็เลยมา เฮ็ดไอ้ผู้รถแห่อาจารย์เพิ่นนี่เห็นบ่เนี่ยกำลัง
โอ้ยอย่าเว้าอย่าเว้าดูเด้อันนั้นน่ะอย่าเว้าดูเด้มันเข้าในคลิปผมเด้นี่
ฮะ
มันเข้าในคลิปผม
โอ้บ่
บ่บ่บ่ได้บ่ได้
โอ้เนี่ยนี่มา เนี่ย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 เลขมันออกอยู่เนี่ยหวยลาวน่ะ
ครับครับครับ เออโอเคครับผม
เห็นบ่เนี่ยเลขมันออกอยู่เนี่ย
โอ้ทะเบียนรถ ว้าทะเบียนรถเจ็ดศูนย์เก้า
งามวะ
ครับงามอยู่
งามครับปาด
บนล่าง
เข้าสาม
เอาบัดนี้หลวงพี่ให้บนมาตัวใดครับหลวงพี่
หกแปด
วิ่งแล้วนะ
เด่น เด่นหกแปดเลย
วิ่งเอาเอาตัววิ่งก่อนเอาตัววิ่งก่อน วิ่งตัวใดครับผม
เอาตัววิ่งวิ่งวิ่งลูดวิ่งลูดบนล่างเลยหกกับสอง
ครับวิ่งรูด หกกับสอง
อ่าหกกับสองมาซ้ำๆกันละ
เอาบนล่างเนาะ
อืม
ครับผมเอาบัดนี้จับคู่ให้หลวงพี่
จับคู่ให้มันหกแปด
กับหกแปด
เดี๋ยวไปเบิ้งเขาเขียนไว้อยู่ในคุณออกมาเห็นงานกันเลย
เราจะเฝ้าได้ไหมขอเวลาสิบนาที
บ่ได้ถือมานะ เออ
กับอะไรตากแดดกับไม่มีแห้งขิ้งเนาะ
หก มันคนมันต้องออกขยับตัวตลอดตัวขนาดว่าได้เด้อลูกพี่แขกเนี่ยเป็นพระจะอยู่ซื่อว่าเป็น จักเป็นอีหยัง
คันคันบ่ได้ออกแดดไข่เล่นบ่หลวงพี่
ไข่มันสิป่วยมันสิซักแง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 
ครับผม เอาบนบนตัวใดของหลวงพี่
บนหกแปด
บ่ได้
ครับ
มือหนึ่งบ่ได้ทำงานบ่ได้เนาะครับเนาะ
หกแปดกับหยังหลวงพี่
อ่าแล้วก็หกสอง
ครับหกสอง
เก้าสอง
เก้าสองครับผม
สองห้า
สองห้า
เมิดบนเบิดแล้ว
เบิดนี่คือบน
บน
บัดนี้บัดนี้หลวงพี่อ่า ล่างเลยบัดนี้
ล่างบัดนี้ล่างก็มีคือกันล่างกับหกแปดคือกัน
ครับหกแปด
อืมหกแปดตัวเดียว
เอาก็ใช่ตัวเดียวกันหลวงพี่
สองหก เออมันมันก็กลับกันนั่นดิ มันจับหลักมันหลักหลักมันหลักสิบกับหลักหน่วยมันติดกันนะนะ
โอ้ อาจจะมา
สองไงสองมันเด่นมันมันเด่นหลักสิบบัดนี้ล่าง
ครับผมหกแปดกับยังอีกป่ะนี่
สองหก
กับสองหก
เลข
สอง
อ๋อ
กลับกัน
แปด
มันกลับมันกลับกันที่ตัวนี้
เลขกลับกัน
อืมมันมันมันหลักหลักหลักสิบมันเด่นสองหน้าล่าง อ่า
สองแปด
อันนี้อันนี้อันนี้ อ่าสองแปดแล้วก็สองห้า
กับสองห้ามันกลับกันที่ตัวนี้เอาเอา
กลับบ่กลับแล้วตรงๆเลยตัวนั้น
ตัวสองห้านี่คือชนกันอีก
แม่น
มันส้นกันบนล่างส้นกัน
ตรงนี้
อ่าจับหลักมันใส่มันเป็นทางสันเดหลักตัวใดมีเปอร์เซ็นต์พลายมันหน่อยก็เฮาก็จับหลักลายมันเบิ่ง
ครับผมบัดนี้เน้นบน ตัวไหนหลวงพี่
เน้นเน้นหกเน้นหกแปดตัวเดียวเดี๋ยวลาบนล่างเลย
เน้นหกแปดตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวบนล่าง
อืม อืมบนล่างเลยหกแปด
ละ อ่าหกแปดบนล่าง
แมนตัวเดียวโคโลรถ
ครับพี่ มีสำเนียงบ่หลวงพี่
หมดแล้ว
เลขเลขงาม
เบิด
เลขว่าหลายคู่หลาย
อ่า
เลขบ่หลายคู่เลขกลับกันเลข
หางเนาะ
อ่า
สำหรับผู้ทุนหน่อยจัดได้เนาะพี่น้อง
บัดนี้หลวงหลวงพี่มีความมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี่
อันลงมา
เอาเอาหนึ่งร้อยหนึ่งนี่ละมองมันมันเท่านี่ละมันก็จะแม่น
ครับหนึ่งร้อยหนึ่งเนาะ
หนึ่งร้อยหนึ่งค่อยค่อยหมาน
อ่า
หนึ่งร้อยหนึ่งค่อยหมาน
เอกลักษณ์ เออเอกลักษณ์มันก็สิหมานมันสิมันก็จะตึงให้เนี่ย
ครับผม
ให้มันตึงหกแปด หกแปดหกแปดจังซี่แหม
เอาพอแต้มพอแต้มเขียนหมายเลขบัญชีอันหลวงพี่เนี่ย
เออ
เขียนหมายเลขบัญชีลงนี่
เอาหลวงพี่ เอาหมายเลขบัญชีหรือสิเอาเบอร์โทร
อ๋อหมายเลขบัญชีมีอยู่อันนั่นน่ะที่ที่ถ่ายรูปไป
ครับผม
เบอร์โทรลงนำบ่นี่
อ๋อ เบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์เบอร์ เบอร์โทรลงได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
มือถือสีลงแต่เบอร์โทร
เบอร์โทรกับลงได้
หรือลงแต่เบอร์โทรให้ เอฟซี
อืม
อั่นติดต่อเอา
เออ ให้เบิ่งแต่เบอร์โทรที่ติดต่อเอาซะ เพราะว่า
เบอร์โทร
ครับ บางเที่ยบางที่จ้องโดนก็บ่ได้ เอฟ ซี ไอ้ไอ้ทาง YouTube เพิ่นก็ อ่า
อืม
อันตราย เดี๋ยวให้เพิ่นติดต่อกันทางโทรศัพท์แล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
อืมอืมอืม
เพิ่นอยากเทปูนจักคิว
อืมเดี๋ยวหาเบอร์โทรกันบัดนี้อีชะเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยเบอร์โทรบ่ได้มานำเด้อบัดศูนย์เก้าแปดยังบ่
อันกดเบิ่งในโทรศัพท์
ต้องเบิ่งในคลิปเก่า
กดเบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งในคลิปเก่าแหล้วเบิ่งในคลิปเก่าเฮาน่ะที่มีอยู่เบอร์โทรอะ
ครับผม
เลขใหญ่ไหม ศูนย์เก้าแปดนี่นั่นล่ะ
อ๋อ
อยู่ในคลิปโทรศัพท์
อาหาบ่เป็นหยังดอก
ศูนย์เก้าแปดข้างล่างสี่สี่เก้าสี่นั่นล่ะ
อ่ะบ่เป็นหยังเอา
ศูนย์เก้าแปดเนี่ยเนาะ
เอาหมายเลขบัญชีรถซั่นน่ะ แต่ว่าหั้น
มันโซ่ ของปูมันไหนมั้ง
อ่า เอาหมายเลขบัญชีรถซั่นน่ะ
อืมอ่าลลลงรถ
อืม นี่บ่
ครับ
อืม
หมายเลข
ธนาคาร ธนาคารอินสอมบ่
ธนาคารออมสินอินสอมออมสิน
ครับผม
บัดค่าเอฟ
โอ้ยจะแม่นบอกโทษนี่
ซี บัดค่า เอฟ ซี เพิ่นอยากอยากอยากเฮ็ดอยากสร้างนำ
สร้างเปลี่ยนนี่โอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเป็นตลกแล้วหรอกอืมแค่มันเย็นนิ่งหน่อง
<laughs> บ่บ่ตัวที่หลวงพี่
อืมอยากโทษหลายก็ได้
เอาหลวงพี่ หลวงพี่มีแนวฝาก เอฟ ซี บ่ครับหลวงอ่า เอฟ ซี อ่าอยากให้ เอฟ ซี เฮ็ดอิหยังช่วยหลวงพี่
อ๋อก็อยากได้ได้บริจาคเนี่ยล่ะกฐิน พอได้เทปูนจักหมื่นก็พอละติ
ครับ
โอ้คืองบน้อยแท้
มันละสิบบาทยี่สิบบาทฝากแหน่
เงินหมื่น เงินหมื่นพออยู่
เพราะว่าบ่ทันได้มีกฐิน
แต่ปูนคิวหนึ่งก็
อืม ปูนคนละถุงก็ได้อืมแล้วแต่ศรัทธาสิซื้อเป็นปูนมาก็ได้
เอา
เออ แล้วว่าแต่ว่าจะซื้อเป็นปูนเพราะว่าเสียวซิแพ็ค <laughs> ซิแพ็ครถก็ง่ายดีสร้างกันแถวมารถนะ
ครับผม
อืม
เอาสิฝากสิฝากแต่ให้
อืม
เอฟ ซี ส่ง เงินค่าปูนค่าปูนนั่นบ่ฝากตัวเลขแหน่บ่
เอาเอาตัวเลขก็ให้อยู่เนี่ยล่ะเนี่ยล่ะเนี่ยตัวเลข
ครับ อ่า เอาว่าดูตัวเลขงวดงวดนี้
อืม
ก็ บนล่างฟันธงบ่ที่จั่งใด
ฟันธงหกแปดนั่นล่ะตัวเซิบเซิบ
ครับตัว
คือก็มูหกแปดเนี่ย
ตัวเซิบๆหกแปดเนาะ
หกแปดอืมงามก็มูเลยล่ะตัวนี้
ครับผม หกแปดตัวงามกว่าหมู่เนาะ
งาม
อ่าเดี๋ยว
งามงามปานนั้น
เดี๋ยวให้เอฟ ซี
งามเพื่อจะแต่ง
เดี๋ยวจะฟ้าวเลยครับผม เอาให้ เอฟ ซี เดี๋ยวหน้าที่สุดท้ายก่อนค่อยสิ ให้หมายเลขบัญชีหลวงพี่ เอาหลวงพี่
อืม
วันวันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเนาะหลวงพี่เนาะ
วันพุธ ที่ยี่สิบเอ็ดกย
ครับผม
หกห้า
บัดนี้ ลาวพัฒนาหลวงพี่แขกไม่ใช่หลวงพี่ไทยนะครับ อ่า
อืมหลวงพี่แขกอ่าลูกครึ่ง
บนล่าง
ลูกครึ่งไทย
อ่าบนล่างวิ่งหกกับสองมันบ่หลวงพี่
ไทยแขกอืม แม่แล้วหกแม่สองนั่นแหละ
หกกับสอง เน้นที่
ตัวหกเนี่ยมันเด่น
เน้นที่หกแปด บนล่างเล่นบ่
เน้นเน้นที่หกแปดแม่นบนล่างเลย
คันมันมันถ้ามันลงมาสองแปดเฮ็ดจังไดฮะนี่
คันมันมาสองแปดมันก็สิถึกแน่ก็สิถึกหน่อยแน่หั่นนะเพราะมันบ่เน้นเด้
ครับผมบ่เน้นเนาะตัวเน้นเนาะ อ่ะงวดนี้หลวงพี่มีความมั่นใจหนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า อืม
เอาวันนี้ผู้ใดอยากจะ อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพหรือเป็น อันนี้ก็ตามหมายเลขบัญชีตรงนี้เนาะหลวงพี่เนาะ อ่าเทเทซีแพ็ค
แม่นแล้ว นะ
อ้อมศาลา
อ้อมอ้อมศาลา
อืม
ให้เอฟ
จากประตูโค้งหั่นล่ะ
ซี ให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะนี่ตามที่ใต้ อ่าตัวเลขเลยพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้แอดบ่สามารถที่จะอ่านได้แต่ว่าให้ที่แคปหน้าจอไว้เท่านั้นพี่น้องชม อ่ามันคือให้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผม อ่าหมายเลขบัญชี แต่ถ้าเป็นเบอร์โทรแอดจะให้เป็นหนึ่งชั่วโมงพุ่นละนะครับ
อืม
ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกหลายๆครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพรเนี่ยโชคดีทุกคนเด้อให้ตามตึงๆอืม
กับเอาเอาไปตากแดดอีกแล้วนี่หลวงพี่ล่ะ
<laughs>
เออสิไปเฮ็ดให้เพิ่นให้งามก่อนอืม
คันไปตากแดดเนี่ยค่อยสีมีแห้งขึ้นมันบ่หลวงพี่
มีแห้งกิ้งขึ้นเส้นยืดเส้นยืดสายมีแห้งมีแห้งเหียไหลออกแหม
<laughs>
<laughs> ถ้าบ่ได้เหียออกมื้อนึงนี่อึดอัดเพียงปวดหัว
ว้า <laughs> เอาครับกลับนมัสการครับผม
<laughs> เป็นแนวนั้น
ครับกราบนมัสการครับผม
อ้าว เจริญพรเจริญพรโชคดีทุกคนเด้อ
ครับผม ครับ
ครับผม
อีกสองมื้อเนี่ย
ผม เอาอันนี้กันนี่นี่
อ่ะขอให้โชคดีทุกคน
ครับครับครับ
ทีมงานนี่นี่ทีมงานนี่นี่
ครับหลายเลยครับ
โอ้
ไว้ไว้เบิ่งครับ
เนี่ยกับ
ไอโอ้
พ่อแต้ม
ทีมงานนี่ที่พ่อแต้มนี่
เจริญพรเจริญพรโอ้เจริญพรโอ้ ผู้เขียนหนังสืองามตัวนี้
ครับ อ่าผู้เขียนงานนี่นี่ก็
ครับ ครับ อันนี้ครับ
อ่าช่องน้องใหม่
เออ
ครับ
อันนี้ก็ก็นี่พ่อเพชร
อ๋อเจริญพรเจริญพร
ครับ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 
พ่อเพชรล้านแตกด้วยนี่
เออเจริญพรเจริญพร
ครับ
อันนี้ก็นาก็ก็เดิมนี่
ว่าเอาผู้ใดเลยนี่
<laughs> เอาครับกราบนมัสการ
คือบ่คือหมู่คือใส่แว่น
ครับผม
ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆคนมาเรื่องนี้
เจริญพร เออเพิ่
ครับ
ครับเด้อ
นเพิ่นผู้ผู้
ก็แล้วบ่
ผู้เอิ้นเพิ่นละสองตาเจ้าของ